สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Dragon Ball Super Card Game Fusion World ในชุด FB ศูนย์ สาม ในชื่อชุดว่า 怒りの咆哮 หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Raging Roar นะครับ ก็สำหรับชุดนี้หน้ากล่องก็จะเป็นโกคูลิงแดงซูเปอร์ไซย่าสี่นะครับ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แบบตามที่เขียนไว้อย่างนี้นะครับ เออ ไม่รู้หลายๆกล่อง damage มันชอบมาเกิดมุมนี้กันตลอดเลย มุมอื่นมักจะรอดนะ มุมนี้นี่ยับตลอดเลยที่ผมเคยสั่งมา อ่ะ ก็สำหรับกล่องนี้นะครับ โค้ดหมดอายุวันที่ แปด เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เหมือนเดิมโค้ดของกล่องนี้ผมก็ขายเหมือนของ FB ศูนย์ สอง นะครับ แต่ว่าถ้าใครมาติดต่อซื้อหลังจากที่ผมลงคลิปนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมก็จะปรับราคาใหม่นะครับ เป็น ยี่สิบสี่ โค้ด จากตอนแรกที่ผมบอกว่า สองร้อย เนี่ย ก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ทุกบล็อกหลังจากนี้ที่ผมจะซื้อเลยรวมถึงบล็อก ศูนย์ สอง ด้วยนะ ก็จะปรับราคาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ แทนนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักแชทเพจ Facebook ผมมาได้เลยนะครับผม โอเค งั้นก็เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับสำหรับครั้งนี้เพื่อให้ง่ายต่อการแกะนะครับ ผมก็ล้วงตัวโค้ดแยกออกไปไว้ก่อนหมดแล้วนะครับ จะได้สะดวกสะดวกนะ มาเริ่มกันที่อะไรเนี่ย ไคจากจักรวาลที่ สิบเอ็ดเหรอ บาร์บีดี้ เกรทไซยามัน เป็น extra นะ uncom อันนี้จากจักรวาลที่ สิบเอ็ด เหมือนกัน ชื่ออะไร กิง อะไรวะเนี่ย คุณชี่เหรอ อะไรก็ไม่รู้ uncom โอ้ จี ที อันนี้เป็นโกเทนฮะ อ่า โกเทน จี ที แร่คือ พิโกโลนะครับ มาคังโคซัมโป ปัง โอ้ ไอ้ดิสโป เฮ้ย จักรวาลที่ สิบเอ็ด เยอะจัง บูมา น่า นี่โกคูเด็กนะครับ uncom อันนี้ใคร รีคูม แร่ เป็น อ่า อูบุ จากภาค จี ที นะครับ เป็นการกลับชาติมาเกิดของจอมมารบูเนาะ อันนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว ในมิว นี่ใครอะอยู่ภาคเด็กปะ อีเลซ่าเหรอ อันนี้ใคร ใครใครวะ ใครจอมมารบูวะ จำไม่ได้ ด็อกเตอร์มิว คอมมอน อ่า โกฮังเด็ก อันนี้จากภาค Z นะ รีคูมมาอีกแล้ว และแร่โอ้ เป็นโกคู จี ที เป็นซูเปอร์ไซย่า โอเค อันนี้โยมบาล ใช่ไหมนะ น่า น่าจะใช่ กิล จากจังหวัดสิบเอ็ดเหมือนกัน ชุดทีมนะครับ อันนี้ยาคอน ฮิต แล้วก็ อ่า เอส อาร์ ใบแรกแตกแล้ว ไซยาจิน จาก จี ที ได้แก่ โอ้โกคูไซย่าสาม ดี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 ใบนี้ดีเท่เลยเว้ย อันนี้ก็จากจาก จี ที นะจำชื่อไม่ได้ วีเดล บูอ้วน อ่าผู้เฒ่าเต่าอันคอมแร่ คูเลอร์ นะครับ พิโกโร่ ท็อปอ่าท็อปโป ร่าง เทพทำลายล้าง ป่าเบโอ้ลิงทอง ลิงทอง common อันไอ้นี่ตัวอะไรไม่รู้จัก rare เป็น extra ท่าของจีเรนเกรด ไซยามัน อ่าตัวลูกกระจอก <laughs> ป่าเบ จี ที ตอนมีหนวดนี่มันตลกจริง เหมือน กำนันที่แบบว่าห่วงลูกสาวมากๆวีเดล โอ้ เดี๋ยวนะ S โอ้โหทำไมมันฟุ้งฟิ้งอย่างเงี้ย ไซยาจิน เอส อาร์ ดาว จี ที โอ้ แสดงว่ามันคือ parallel ของ ของใบเมื่อกี้ใช่ไหม ใช่ โอ้โห สวยจัด แสดงว่า บล็อกนี้ผมหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย อุ้ย มัน ฟรุ้งสีมันแบบว่า รุ้งริ้งมากเลย วางไว้ก่อน นับปะ บาร์บีดี้โหมาเร็วด้วยดิ อ่าเคฟล่า ด็อกเตอร์มิว อันคอมอ่าลิงลิงของ อ่าท่านไคโอชิน แร่ ท่านบิลอืม เกรทไซยาแมน ป๋าเบ อ่าอันนี้ พวกตัวเมื่อกี้ปัง จี ที <laughs> อันคอมดาบูราแล้วก็ แร อ่าเป็นคาเบะ ชิน ท็อปโป อ่ายานของภาค จี ที นะครับ อ่าอันนี้ชื่ออะไรนะคีเน่เหรอแม่ของโกคูนะครับ อ่า ไอตัวตลกของจักรวาลสิบเอ็ดเออเซตนี้มันเน้นจักรวาลสิบเอ็ดกับ จี ที เหรอ แรเป็นโอ้เออเนี่ยอยากได้ เอส อาร์ อยากได้ไซยะสี่มากกว่านะจะได้ตาม หน้ากล่องหน่อย โอ้โหนี่มันอ๋อนี่ จูไบคาเมฮาเมฮานะ ขึ้นเต่าสิบเท่านะครับ ไอตัวนี้มันล้อมาจากด็อกเตอร์สลัมไหม น่าจะใช่นะอาจารย์แกน่าจะดีไซน์โดย base อย่างนั้น คิบิโตะ อ่าเป็น ร่างมาจินเบจิต้าครับ ปลาดุก แรมิสเตอร์ซาตาน อืม ดิสโปกับ ตาเดียวชื่ออะไรก็ไม่รู้ โกคูศึกชิงเลยมั้งอันนี้ แบบช่วงหมายถึงศึกชิงเจ้ายุทธภพ จอมันบู เซล อันคอมและ แร อะไรวะเนี่ย อ๋อเป็นเป็นฐานของบาร์บี้ดี้เหรอ เฮ้ยมาแล้ว leader ใบแรกเป็น ไซย่า ร่างไหนอะไซย่าสองเหรอ แต่ว่าเป็นเทวดานะเป็นเป็น เป็นตายอะเป็นตายคืออะไรวะ นี่ โอ้แจมแจม โอ้ แล้วก็โอ้ เอส อาร์ อีกใบหนึ่งพิโกโร่ ปาคังโคซัพพอ เฉยๆให้อาร์ตใบนี้ โอ้ ได้แล้วฮะ leader โกคูซูเปอร์ไซย่าสี่ จี ที ต้องต้องพ่วงว่า จี ที ด้วยนะ เพราะตอนนี้เรามีซูเปอร์ไซย่าสี่ไดมะด้วยนะครับ มันก็ ต่างกัน ชัดเจนเนาะทั้งสีผมทั้งกางเกงทั้ง ขนาดแขนนะ ต่างกันหลักๆก็สามจุดนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น ร่างเด็ก ว้า อันนี้ โกคูบลูแล้วก็ เอส อาร์ ใครเนี่ยไซย่าจิน ก็น่าจะโกคูหรือเปล่าอ๋อ เป็นโกฮัง อันนี้จากไหน เอส อาร์ ท็อปโป โอ้ย ดูดีอยู่นะดูดีกว่า พิกโกโลแล้วก็โกฮังใบเมื่อกี้ เออว่ะใช้ได้ใช้ได้ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามา recap กันนะครับว่าได้อะไรบ้างโอเคนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพวก common กับ uncom นะครับ อันนี้ดูคร่าวๆแล้วมันน่าจะเน้นไปที่ จี ที เนาะเพราะว่าหน้ากล่องมันเป็นอ่าโกคูไซยะสี่ จี ที นะครับแต่ว่า มันก็ผสมผสมกันแล้วก็มีทั้งภาค Z มี อ่าศึกจักรวาลเพราะว่าการ์ดพวกจักรวาลที่สิบเอ็ดอะไรพวกนี้เยอะมากนะครับก็จะเป็น จี ที ประมาณนี้นะครับนับปะอะไรอย่างนี้ก็มีไอพี่โกคูก็มีชื่ออะไรวะโอลาดิสเออเพิ่งมานึกออกตอนนี้พอดี ส่วนนี้ก็เป็นระดับแรนะครับก็จะมีบาร์บีดี้เซล ท่านไคโอ อ่ามิสเตอร์ซาตานของภาค จี ที นะครับเป็นจะหัว หัวเหม่ง ทรังอนาคต อ่า คนจักรวาลสิบเอ็ดนะครับ ชื่ออะไร กา กาเซรารุ อะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่จำไม่ได้ว่าใคร ดิสโป อ่า อันนี้มิสเตอร์ซาตาน ภาคเซตที่ยังผมดกดำนะครับ คาบิ ท่านบิลส์ มีอูบุ จี ที มีโกคู ไซย่า จี ที มีคูเลอร์ อ่า นี่ก็จะเป็น เอ็กซ์ตร้า นะครับ ก็จะเป็นของพิโกโร่ อ่า จีเลน นี่ โกคูไซย่าสี่ มีของบาร์บี้ แล้วก็โรงเรียนก็คงเป็นโรงเรียนของโกฮังละมั้ง คิดว่าเพราะมันมีการ์ด อ่า โกฮังสมัยเรียนด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ card leader ที่ได้มานะครับ ก็อันนี้ตรงกล่องตรงปกนะครับ โกคูไซย่าสี่ จี ที นี่ แบบนี้ ส่วนฝั่งนี้เป็นโกคูเทวดา เรียกไงดี ส่วนใหญ่มัน อ่า เขาเป็นคำว่าเทนชิ มันก็คงจะเป็น angel แหละเนาะ ก็เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร่างปกติ นี่ก็ได้มาสองใบ ก็โอเคนะครับ เพราะว่าได้ไซย่าสี่มาเนาะ ส่วนระดับ เอส อาร์ นะครับ ก็ได้เป็นไซย่าสาม โกคูไซย่าสาม จี ที นะครับ มีท็อปโป อันนี้ก็น่าจะเป็นร่าง เออใช่ เพราะสัญลักษณ์มันขึ้นแล้ว เป็นร่างที่ใช้พลังแบบเทพทำลายล้างนะครับ มีโกฮังที่ใส่ชุดตอนเป็นเกรซยาแมน เป็นซูเปอร์ไซย่า แล้วก็มาคังโคซอมโปจากพิโกโร่นะครับ แล้วก็ เอส อาร์ เป็น Parallel นะครับ อันนี้ได้โกคู จี ที ไซย่าสามมานะครับ สวยมาก คือเอาจริงๆก็อยากได้ไซย่าสี่มากกว่าแหละเนาะ มันจะได้ตรงบล็อกหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับ ก็เป็น Parallel ของใบนี้นะ เราได้ใบธรรมดามันมาด้วยนะครับ โอ้โห ต่างกันลิบลับเลยนะ Parallel ของการ์ดดราก้อนบอลเนี่ย ดูดิ โอ้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่อยากเล่นเฉพาะ อ่า เวอร์ชันออนไลน์นะครับ ก็โค้ดอันนี้ของ FB03 นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบเนาะ ก็ขอปรับราคาลงนะครับ จาก อ่า ยี่สิบสี่ โค้ด สองร้อย เป็น ยี่สิบสี่ โค้ด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมถึง FB02 ก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนกัน ยังอยู่นะครับ ก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง อ่า Facebook Fanpage ของผมที่ลงเอาไว้ด้านใต้ description ได้เลยนะครับผม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้มารอดูกันครับ